สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องขายรถเล็กๆแห่งนี้ วันนี้มาพบกับ Isuzu D-Max ปี 2005 เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี Direct Injection เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น สีสวยรอบคันครับ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกมือหมุน จัดทรงหล่อพร้อมใช้งานเลยครับ ภายในสะอาด มาในราคาเบาๆครับ เพียง 165,000 บาทเท่านั้น ท่านที่สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook หรือโทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทรให้ไว้ในคลิปเลยครับ